Action
มา
โอ้โหอยู่นี่เฮ้ยหยุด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 ไอ้จริงๆมึงเนี่ยโคตรรำคาญเลย
เนี่ย ฮะ
โคตรรำคาญกูจะนอน
รำคาญ
เออ
โอ้คือจังสิมวน
ง่วงยังไง
มันมวน มันมวน
ง่วงง่วง
มวนมวนมันคือมันสนุกอะครับ มันสนุกมันก็ละ
กูว่ารำคาญ
รำคาญอะไรให้ฟังเนี่ยมันเป็นดนตรีภาคอีสานฟัง
ดนตรีห่าอะไรมึงดิ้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 งมันน่าจะเป็น เด้อเด้อเด้อโอ้โหมันมันกว่านี้นี่มันอะไรมัน
มันมัน มันเอกลักษณ์เอกลักษณ์เนี่ยเขาเรียกว่าศิลป์ดนตรีอีสาน
กูว่ามึงไปเล่นที่อื่นเถอะ
ไปเล่นที่อื่นยังไงพี่ต้องฟังก่อนตอนนี้ผมกำลังซ้อมอยู่เนี่ยดนตรีเนี่ยก็สืบทอดจากพ่อทองใสเอามือพิณเอกของโลกอ่ะ
กูไม่รู้จักอ่ะ
เอ้าเขาศิลปินแห่งชาตินะ
กูรู้จักแต่เอ็นวิท
โอ้ยอย่างนี้ฝรั่งสากลเราเนี่ยเราต้องสืบทอดดนตรีไทยดนตรีอีสาน
แถมแถมอย่างเงี้ยกูรู้จัก
มันไม่ได้บนดนตรีเราไปเล่นพิณกันแถมแถมแถมมันไม่ได้มันไม่เข้ากันพี่
ถ้ามึงมีแถมแถมอย่างเงี้ยกูว่ามันเข้ากันนะแต่แถมแถมแถม
มันไม่เหลือเนี่ยเนี่ยนะ ไหนมันไงมันมีแต่เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจวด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 
โอ้โหท่านี้
ดีกว่าของเอ็นวิทอีก
ท่านี้แม่งโคตรน่าเกลียดเลยมึงเนี่ย
มันน่าเกลียดที่ไหนพี่เห็นเขาเป่าแคนไหมจึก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 น่ะ
มันเป่าที่ไหนกูจะเผาวิธีมันที่นั่นแหละ
หูยจะไปเผาเขาเลยเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ไทยส่วนดนตรี
กูว่ามึงอ่ะหยุดเล่นเพราะกูรำคาญกูจะนอนกูก็หาเสียงมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
เอา
ว่ามันอยู่ที่ไหน
พี่ฟังผมผมก็เล่นของผมผมก็เล่นของผมไปพี่จะนอนพี่ก็นอนไป
เอาแล้วมันเสียงมึงเข้าหูกู
เอาพี่ก็อุดหูไว้
อุดสองหูเลย
ครับ แล้วถ้าผมพี่บอกจะให้ผมเอาสายออกผมก็เล่นไม่ได้
เออ
เอาเพื่อไม่ให้มันไม่มีเสียง
เอา
โอ้ย
แล้วมึงจะเอาไงกูเนี่ยมึงเล่นงี้ ฟังกูก็ได้ยินบ้านกูอยู่นู้นนั่นน่ะเห็นป่ะ หนวกหูบ้านยายคนนี้ก็บ่นว่ามันมาจากไหนเขาคิดว่ากูเล่น ใช่ไหมกูก็หนวกหูกูหาตัวหลายวันแล้วนี่เพิ่งเจอมึงนี่เอง
ก็ ก็ผมซ้อมแล้วเป็นไงเนี่ยผมได้หมีคอมโมโดเฮ้ยมันกำลังดีดกำลังพิ้ว
โดอะไรมึงก็เรื่องมึงเหอะ
กำลัง กำลังสนุกเลยพี่
กูเห็นที่วัดเขาก็ดื่มโดโดนี่แหละหาดื่มนั่นแหละ
เอาก็ดื่มเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยบำรุงกำลังชูกำลัง
โอ้งั้นเลย
โอ้ย
เอางี้ดีกว่ามึงไปเล่นที่อื่นเลยอย่าพรุ่งนี้มึงย้ายกูเห็นนะพรุ่งนี้ให้กูเห็นที่นี่นะแล้วเล่นแล้วเสียงเข้าหูกูนะมึงเจอกูแน่เลยมึงเจอกูแน่
ครับอย่างนั้นก็เอางี้เพื่อผมจะอนุรักษ์ศิลปะศิลปะดนตรีอีสานของผมไว้งั้นผมก็ไปเล่นที่อื่นก็ได้ครับ
เออ เออไปละเจริญพรละโอเคมึงยังไม่เล่าอ่ะโอเคเดี๋ยวมารับหน้ามันเล่าเรื่องพินพายย้ายมากูเล่นคลาสเดียวแล้วไงมารับมา
มานี่